บ้านแปลงมุมพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโครงการ และเป็นเพียงหลังเดียวที่ได้รับการออกแบบและตกแต่งโดยดีไซเนอร์ชาวอเมริกัน ที่นี่จะเดินทางไปหาดจอมเทียนใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาที และมีรั้วโครงการติดกับโรงเรียนนานาชาติฟีนิกซ์พัทยา จะสวยงาม homey และน่าอยู่ขนาดไหน ตามไปชมค่ะ เข้ามาถึงบริเวณแรกภายในตัวบ้านค่ะ วันนี้ไอพาเข้ามาชมภายในตัวบ้านกันก่อน เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีการตกแต่งโดยดีไซเนอร์ชาวอเมริกันค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าบ้านแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องมีโซนที่เป็นโซนโถงต้อนรับหรือว่า foyer นั่นเอง ด้านขวามือของไอก็จะเป็น bench ออกแนวเป็นสไตล์แบบอเมริกันบาร์นิดๆนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยรูปภาพแล้วก็ต้นไม้ รวมไปถึงด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นกระจกบานโล่ง ซึ่งตอนมองออกไปนะคะ ทุกคนเราก็จะมองไปเห็นต้นไม้ที่มันออกดอกสีเหลืองนวลมาก ซึ่งต้นนี้เขาเรียกว่าเหลืองชัชวาลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครรู้บอกหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย แล้วก็จะมีตรงที่ติดกันตรงนี้ค่ะ ก็คือจะมีตัว cabinet นะคะ จะเป็นตู้รองเท้าตู้เก็บของ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นชั้นวางของอะไรแบบนี้ได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังสไตล์ homey สวยงามน่าอยู่อบอุ่นมากๆค่ะ ที่นี่จะเป็นบ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับ foyer กว้างๆ แล้วก็ครัวสวยๆ เก๋ๆแบบนี้ พร้อมกับ island ขนาดใหญ่ทุกคน อันนี้คือมันไม่ใช่ island size ปกตินะคะ คือมันเป็น island แบบใหญ่มาก แบบมันอันใหญ่เต็มตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วครัวของบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นครัวที่มีขนาดใหญ่มากๆ พอเอา island ตัวตัวนี้มาใส่นะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความโอ่โถงเข้าไปอีก ด้านบนเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยโคมไฟที่มันมีลักษณะเป็นออกแนวเป็นอเมริกันบาร์นิดๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เขาแถมมาให้ทั้งหมดเลยแบบนี้ ส่วนตัวพื้นบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพื้นลายไม้ ซึ่งก็เดินไปสัมผัสไปเนี่ยก็คือให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงมากๆ ส่วนทางด้านนี้นะคะทำอาหารไปก็คือจะมองเห็นสวนทางด้านนอกแบบนี้ เขียวชอุ่มสบายตา และที่ไอซ์อยากจะพาทุกคนไปชมเนี่ยเดี๋ยวพาดูในบ้านก่อนนะ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยจริงๆเนี่ยก็คือพื้นที่ภายนอก ซึ่งก็สวยงามกว้างขวางแล้วก็เขียวชอุ่มน่าอยู่ไม่แพ้พื้นที่ภายในบ้านเลยทีเดียวค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณครัวที่ยาวมากๆ มาถึงตรงนี้เลย มองด้านนี้ทำอาหาร cooking cooking ใช่ไหม ก็จะมองเห็นวิวด้านนี้ ส่วนถ้ามาหันมาด้านนี้นะคะ ล้างจานล้างจานก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็ต้นไม้ใบไม้สลับกับดอกไม้สีเหลืองสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นโถงแบบเปิดโล่งหมดเลยให้ทุกๆอย่างบริเวณที่มันเป็นศูนย์รวมแล้วก็ส่วนกลางของตัวบ้านเนี่ยเชื่อมกันทั้งหมดตั้งแต่ foyer มาจนถึง island บริเวณทำกับข้าวนะคะครัวแล้วก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารส่วนด้านหลังของไอซ์ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีค่ะซึ่งตรงฝั่งนู้นเนี่ยนะที่มันตรงข้ามกันแบบนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำตัดกับต้นไม้สีเขียวหญ้าสีเขียวแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองพร้อมกับท้องฟ้าสีฟ้าทุกคนคะวันนี้อากาศดีแดดดีเดี๋ยวไอซ์จะพาทุกคนออกไปชมข้างนอกอย่างจุใจเลยเพราะว่าวิวที่มองจากบริเวณนี้ออกไปเนี่ยโหมันสวยงามอลังการแล้วก็อบอุ่นน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งด้านนอกนะก็จะเป็นสีที่ตัดกับภายในบ้านซึ่งจะเป็นสีข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นสีโทนเย็นใช่ไหมส่วนข้างในบ้านเนี่ยมันจะเป็นสีโทนอุ่นซึ่งดีไซเนอร์เขาก็เลือกใช้พวกโต๊ะเอยโต๊ะทานข้าวพวกไม้ที่มาตกแต่งแล้วก็บริเวณที่เป็น หน้าบานของตู้ของชุดเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆเนี่ยเลือกสีมาได้อบอุ่นนวลตาลงตัวมากๆค่ะด้านบริเวณนี้ก็จะเป็นโซฟาเข้ามุมที่ตัดสั่งทำพิเศษเฉพาะบ้านหลังนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็เขามีการเล่นลูกเล่นนิดหน่อยโดยการใช้วอลเปเปอร์ที่เป็นลายแบบเชือกๆอะทุกคนแล้วมันก็มี texture คือดูดีสวยงามมากๆเข้ากันหมดเลยแล้วก็ตกแต่งด้วยภาพเขียนขนาดใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆนะคะซึ่งเข้ากับตัวบ้านได้ดีมากๆพร้อมกับมีโคมไฟสไตล์จะออกแบบเป็นมินิมอลเล็กๆมีความเป็นงาน craft มีความเป็น art คือเหมือนกับเป็นคือเหมือนเป็นบ้านที่ได้ถูกออกแบบคิดมาแล้วโดยศิลปินแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือหลังนี้ถือว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าพื้นที่ด้านนอกก็ใหญ่ข้างในก็ใหญ่แล้วก็ให้เฟอร์นิเจอร์สวยงามแบบนี้นะคะเอาล่ะจากบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวไอจะพาเข้าไปชมห้องนอนทั้งสามห้องแบบเร็วๆนะคะแล้วเดี๋ยวพากันไปชมข้างนอกค่ะ และตอนนี้นะคะไอก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมห้องนอนห้องแรกที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำแต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะมาดูโซนตรงนี้นิดนึงมันเป็นมุมที่น่ารักมากๆทุกคนแล้วมันทำให้บ้านดูหรูหราขึ้นมากนะคะเพราะว่าไอตัวสิ่งที่เขาใช้มาตกแต่งอะตรงนี้มันจะเป็นออกแบบเป็นลายแบบผ้าๆนิดนึงอะแล้วก็ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นสีไม้สีเข้มนะคะแล้วก็โต๊ะตรงนี้ก็คอนโซลตรงนี้ก็สามารถจะเอาไว้วางพวกวิสกี้หรือว่าเครื่องดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าอะไรก็ก็ได้ที่เราอยากโชว์อย่างตรงนี้เขาก็วางเป็นแบบลูกโลกอะทุกคนแล้วก็แบบเหมือนใครไปที่ไหนมาก็จะเอาหมุดมาปักตามตาม location นั้นๆนะคะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ painting ที่เป็น งานชิ้นโปรดของคุณเองหรือว่าจะเป็นรูปครอบครัวก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะจากบริเวณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในห้องแรกกันค่ะ และในห้องนี้นะคะก็มาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวเตียงก็จัดไว้ให้แล้วทุกคนมันน่าจะแบบอยากแบบทิ้งตัวลงไปเลยนะคะ คือมันดูนุ่มนวลแล้วก็แบบน่านอนมากๆเลยทีเดียว เขาก็จะให้ภาพเขียนตกแต่งโคมไฟอะไรมาเรียบร้อย คืออย่างหนึ่งที่ไอซ์รู้สึกว่าเอ่อชอบมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือโทนสีที่เขาเลือกใช้นะคะ คือหลักๆอ่ะเขาจะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ลายไม้แล้วก็พื้นไม้ แต่ว่าไอตัวที่มันเป็นหน้าบานอะไรต่างๆอ่ะคือมันจะเป็นลามิเนตที่เป็นแบบเหมือนมี texture แล้วก็เป็นออกแนวผ้าๆนิดนึง คือมันดูอบอุ่นดูผู้ดีผู้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องนี้เนี่ยนะคะก็จะติดกันกับสระว่ายน้ำซึ่งมีประตูที่สามารถเปิด connect ออกไปถึง terrace บริเวณด้านข้างบ้านติดกับสระว่ายน้ำติดกับสวนได้เลย แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าใครกำลังมองหาบ้านในโซนโรงเรียนนานาชาติฟีนิกซ์ถนนเส้นเดียวกับโรงเรียนนานาชาติธาราพัฒนา ใกล้ชายหาดจอมเทียนเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น จะเดินทางไปตัวเมืองพัทยาก็ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาที บ้านหลังนี้เรียกว่าอยู่แทบจะใจกลางเมืองเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ ต้องรีบๆโทรหาติดต่อทีมงาน First Class Living เลยนะคะ เพราะว่าบ้านแบบนี้เนี่ยไอซ์สัญญาและไอซ์รับประกันได้เลยว่าอยู่ในตลาดไม่นานแน่นอนนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปชมอีก สอง ห้อง ซึ่งจะเป็นห้องนอนเล็กด้านซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นห้องนอน master นะคะ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยในเมื่อเรามาเดินผ่านตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบริเวณ panel ทีวีที่ก็ภูมิใจนำเสนอเช่นเดียวกันทุกคนดูการที่เขานำลายไม้มาใช้นะคะ เขาก็จะใช้ไม้ตรงเนี้ยคือเอามาทำให้มันเป็นเฉียงเฉียงอ่ะดูเป็นต่อกันแบบให้มันเป็นงานแบบสมมาตรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทีวีอ่ะก็คือจะฝังเข้าไปแบบเหมือนมีช่องให้ทีวีมันเข้าไปเหมือนในโรงแรมยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เอาล่ะแล้วตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาดูห้องนอนเล็กด้านหน้าบ้านกันค่ะ และก็เปิดประตูเข้ามาถึงห้องนอนเล็กที่สุดของตัวบ้านค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านติดกับโรงจอดรถนะคะ ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างสองด้าน ซึ่งมองออกไปอ่ะก็จะมองเห็นสีเขียว สีเขียว แล้วก็สีเขียวทางด้านนู้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ซึ่งตรงนี้ใส่เตียงห้าฟุตไว้ให้แล้ว แล้วทุกคนดูรูปตรงนี้สิ มันน่ารักมาก ไอชอบมากนะคะ มันเป็นรูปปลาวาฬ น่ารักมากเลย คือห้องนี้เขาก็แต่งเป็นแบบเหมือนโทนสีฟ้าไว้ให้ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าห้องเนี้ย เอ้ย บ้านหลังเนี้ย ก็คือให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เห็นคือเอาไปหมดเลยทั้ง decoration แบบนี้เลย เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอน master กันนะคะ ก็คือก่อนจะไปถึงห้องนอน master เนี่ยในระหว่างห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องนอน master ก็จะมีห้องน้ำที่ห้องนี้กับส่วนกลางของตัวบ้านเนี่ยใช้ร่วมกัน ก็จะมี shower มีสุขภัณฑ์ของคอตโต้อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงห้องนอน master กันแล้วค่ะ ซึ่งห้องนอน master เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้าน ใส่เตียง king size หก ฟุตเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกห้องเนี่ยติดแอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ห้องนี้พิเศษนิดนึงก็คือจะมีพัดลมมาให้ด้วยตรงบริเวณตรงกลางของห้องค่ะ ส่วนด้านนอกมองออกไปก็จะเป็นสวนสีเขียวต้นไม้สีเขียวของบ้านเราที่ติดกับหน้าต่างตรงนี้เลย ก็คือบรรยากาศมันมีความเป็น tropical แต่ก็มีความเป็น western อยู่ด้วยผสมผสานกัน เรียกได้ว่าดีไซเนอร์เนี่ยเขาคิดมาแล้วออกแบบมาแล้วให้นำความเป็นตะวันตกมาผสมผสานกับความเป็นตะวันออกได้อย่างลงตัวค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะก็จะเป็นหน้าต่างตรงหัวนอนแบบนี้นะคะ ติดผ้าม่านอะไรไว้ให้เรียบร้อย ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะ อะไรนะ โ<laughs> ต๊ะแต่งหน้านะคะ พวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมี panel ที วีอะไรให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งโทนสีก็จะยังคงเป็นโทนสีไม้เข้ม ตัดกับไอตัวลามิเนตที่มันเป็นลายผ้าๆที่มี texture แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าอบอุ่นไปซะทุกห้อง แล้วก็คือเข้ากันไปหมดทุกห้องเลย ส่วนห้อง master ก็แน่นอนละค่ะว่าเขาก็จะต้องมีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ ตรงนี้เนี่ยมันตื่นเต้นมากแล้วล่ะ เดี๋ยวไอจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชม เอ้ยไม่ใช่สิ ออกไปชมบริเวณภายนอกแล้วก็สวนรอบตัวบ้านกันค่ะ จากความอบอุ่นสวยงามมีสไตล์ภายในบ้านนะคะ เราออกมาดูบริเวณภายนอกตัวบ้านกันบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือไอออกมาจากบริเวณด้านหน้าทาง foyer นะคะ ซึ่งก็เป็นทางเข้าหลักของตัวบ้านเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ ซึ่งสามารถจอดต่อกันได้สองคันแบบนี้ ด้านข้างฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นสวนหิน แล้วก็จะปลูกต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้แบบ tropical เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีต้นดอกพุดที่ในช่วงที่มันออกดอกเนี่ยก็จะขาวโพลนไปทั้งหมดเลย สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนที่ทุกคนดูว่าบ้านอ่ะคือ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา แล้วเขาอ่ะจัดแบ่งตัวบ้านคือด้วยความที่ตัวบ้านมันเป็นหัวมุมด้วยนะคะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยคือดูถ้าเกิดว่าทุกคนอ่ะดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่ามันเป็นบ้านรีโนเวท เพราะว่าดูใหม่แล้วก็ดูสวยงามดูแบบลงตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อยู่ในโครงการที่มีรั้วรอบขอบชิด มีรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ก็เลยทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยโดดเด่นที่สุดในโครงการเลยด้วยความที่เขามีพื้นที่ใหญ่มากๆ สวนที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ลงสระขนาด สามคูณเจ็ด เมตรได้อีกนะคะ ส่วนบริเวณสวนตรงนี้เขาก็จะปลูกหญ้าไว้ให้เรียบร้อย มีต้นไม้ขนาดใหญ่มาให้นะคะ ก็จะเป็นต้นปาล์ม foxtail แล้วก็ที่ไอ้บอกเมื่อกี้ที่เรามองออกมาแล้วเห็นจากบริเวณที่เป็น foyer แล้วก็ครัวเนี่ยก็จะเป็นต้นทองอุไรใช่ไหมเมื่อกี้ไอ้พูด <laughs> นั่นแหละใครรู้จักบอกหน่อยนะคะ ต้นที่มันเป็นดอกไม้สีเหลืองเยอะๆแบบนี้ แล้วก็สวนกว้างๆหญ้าเขียวๆแบบนี้ มีปลูกต้นไม้บริเวณตรงนี้มาให้ไว้เรียบร้อยแล้ว มีดอกเดซี่ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์มาก ซึ่งก็เป็นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้แบบเป็น tropical นะคะ ก็คือจะเลี้ยงดูง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องแบบเหมือนใส่ใจอะไรมากมาย แต่ว่าหญ้าก็อาจจะต้องตัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีบริเวณที่กว้างขวางมากๆ ทุกคนคะวันนี้แดดแรงมากขออนุญาตบังแดดนิดหน่อย เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ terrace ริมสระว่ายน้ำ ซึ่งก็จะมีโต๊ะที่แบบว่าโต๊ะก็ชุดโต๊ะเก้าอี้ outdoor มาไว้ให้เรานั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ บริเวณเนี้ยมันเขียวไปหมดทั้งหมดเลยทุกคนดู แล้วมันก็จะตัดกับสระว่ายน้ำสีฟ้า ซึ่งเป็นฟ้าฟ้าแบบฟ้าอย่างเงี้ยสีฟ้าแบบสีเดียวกับท้องฟ้าเลยอะค่ะทุกคนสวยงามมากๆ แล้วเวลาที่ไอซ์ยืนจากบริเวณตรงบริเวณนี้มุมนี้เนี่ยนะมองบ้านเข้าไปอะคือตัวบ้านอะมันก็เป็นโทนอบอุ่น จะออกเป็นสีครีมนิดๆหลังคาก็เป็นมีความน้ำตาลครีมครีมมอคค่าหน่อยๆนะคะ ก็ทำให้มันดู ตัดกันแต่ก็กลมกลืนกันได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนโรงเรียนนานาชาติธาราพัฒนาในพัทยาเนี่ยนะคะแล้วก็คือมีรั้วโครงการติดกับโรงเรียนนานาชาติฟีนิกซ์เลย เรียกได้ว่าที่นี่พลาดไม่ได้ต้องรีบติดต่อทีมงาน First Class Living เข้ามาเพื่อเข้ามาเยี่ยมชมบ้านจริงก่อนที่มันจะถูกขายไปอย่างรวดเร็วนะคะ เอาล่ะวันนี้ไอต้องขอลาไปกับภาพสวยๆสวนสวยๆ แล้วก็บ้านสวยๆ หลังนี้กันแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนกันอีก ติดตามชม First Class Living นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย